เอ้ย
มินดาได้บ่
โง่เนาะ
ยายเฮ็ดอันนั้นบ่ผ่าน
ไปเบิ่ง คนงานมันเก็บหอม
กำลังลาบพอดีจ้า
อัน
อยู่หันก็มีอยู่
ใช่ ตะกร้าหนึ่งอันกระบะหนึ่งอันประมาณจักโลน่ะ
มาแล้วมีไงทอม
เอาไปจักกระบะละ
หลายก็หมู่บ้านนั่นน่ะ3 โลอยู่บ่แม่3 โลกับว่าอันนั้นมันก็หลายเติบแล้วแต่ว่าก็แม่น
เออนี่นะมันสิพอดีมันนึงหันมันสิขาดรอนึง
พอหอมมันช่องจาก เพื่อนน่ะ
เอาไปอีกรอดมันก็สิเกินพอดีนั่นล่ะ
เออเลยก็จะเกินพอดีเนาะ
ย่องได้บัดนี้
เอาเอา
ไปบ่ล่ะ
เดี๋ยวจังได้มีมืด
เอา
เอาเสียสละให้ผู้เดียว
โอ้ยังเหมือดเจ้าคือเบิกบึนแท้
เออย่าง ไปแบบมือสเก็ตได้เลยย่าง
คนงานเพิ่นเก็บหอมครับ
ข้างหลังนี่เดียว
ผมก็เพิ่งไปปลูกกันนั่นมา ไปปลูกกัน มันแก้ว เพิ่งไปปลูกมันแก้วมา พูนทั้งพุ่น
ไปดิย่างสิไปน้ำคนนี่เบิ่งแปลงพัก ไปเบิ่งแปลงพัก
ไหนผักชีที่เจ้าเก็บไปให้ปลากินน่ะมันแก่ก่อนเหรอ ฮะ
ไป
อยู่ อำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรครับ
บ่
อยู่สวนผัก
สร้างมัน
เข้าสวน เมื่อก่อนหน้านี้ไป เข้าสวนอยู่ชนบทขอนแก่น ไปเฮ็ดสวนอยู่พุ่นแต่ว่านั่นสวนเพิ่งเริ่มต้นอันนี้ เพิ่นเริ่มได้ประมาณ เริ่มกี่ปีแล้วนะแม่4 ปีเห็นจะได้เนาะ4 ปีแล้วล่ะครับก็สิได้ขนาดนี้เพิ่นก็บ่กันเมื่อยอยู่ ผมก็โดนๆเถื่อเขามาสวนกัน บ่ข่อยบ่มักกินผักหม ไปโลดข่อยสิ เก็บสลัดไปให้ข่อยนะข่อยสิไป ทำมาม่า ทำเส้นมาม่า ห่อไข่เส้นเล็กห่อไข่ป้าดผักหอมฟังพุ่นเจ้าปลูกตินั่น ป้าจะคือปล่อยให้มันใหญ่คักแท้
สลัดมันได้ใหญ่เด้เจ้าสิเฮ็ดมาใหม่ห่อไข่
ฮะ
เจ้าอยากกินต้นใดเจ้าก็มาเก็บเอาโลด
เก็บให้แหน่ เจ้าอย่ามึนหลาย ข่อย แบกบักโจกอยู่เด้อนี่เจ้ารู้สึกเกรงกลัวบักโจกบ้างนะเป็นไร
เอ้าเจ้ามา ลกเอา อยากต้นใดก็มาลกเอา
บ่ข่อยบ่ใส่ก็ได้ว่าย่านมันบ่แซ่บ อันนี้ปลูกได้จักอาทิตย์แล้วเนี่ย
โดนเติบอะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ประมาณ20ได้ไหม20แถวได้ไหม โอ้ เจ้าลกไปให้งัวติพักหอมหั่น ไหนลูกทำอะไร ทำไมใส่สปริงเกอร์แหย่กันยังเลย ฮะ เดี๋ยวไปดูลูกสาวกันที่ลูกสาวทำไอ้นี่ไว้ เฮ็ดอันนี้ไว้ เขาปลูกผักอีหยังนี่ ฮะ ปลูกผักซี่บ่ ผักบุ้ง
ใช่พี่ปลูกผักบุ้ง
อ้าว
ปลูกแตงไง ไอ้ผ้าตัดข้างแตงอยู่
อ๋อ เขาปลูกแตง ปลูกอยู่
นี่ผักแพรว
ปลูกอยู่อำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรเจ้
กำลังติดเลยเนี่ย อันนี้บ่ติดง่ายดอก
ใช่
คุณบักแตงเกิดทุกหลุมละ แตงเขาเกิดทุกหลุมละ แล้วไอ้หลุมๆเล็กๆนี่ก็เป็นมะเขือเคียนะ บอกว่าให้ใส่สามมันใส่หอดสี่ตัวนี่
บักเขียเคีย จะให้ลูกปลูกทำไมบักเขียเคียไถขึ้นไถถิ่มซื่อๆก็ขึ้นเต็มอยู่พุ่นน่ะ
โอ้ยมันคือว่าปลูกสองหลุมสองอันแปลงวะ เนี่ยเกิดทุกหลุมเลยอ่ะ โอ้ลกหญ้าด้วยเนี่ย
ก็พูละมือแรงพุ่นละ อันนี้ ตัวนี้ปลูกไม้ นี่ แล้วอีกประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นี่ก็สิเขียวยงก็ยังฟังพุ่นล่ะครับ แล้วก็สิ ตรงที่แดงๆพุ่นมื้อเช้า เพิ่นพาไปปลูก มันแก้ว อยู่ติดหันมันหยังเกาะตะเจียวว่ะ ตะเจียว เพิ่นสิเฮ็ดทุ่งดอกกระเจียวมั้งเบิ่งทรง ไว้ถ่ายทำมิวสิก ที่เป็นซั่นตั๊ว หาปลูกไปทั่วทีปเจ้านี่ อีกจักหน่อยก็สิปลูกดอกไม้ นี่จะเป็นแปลงผักชี ผักชี ผักชีจีน ผักหอมป้อบ้านเฮานี่แหละ แต่ว่าหญ้าขึ้นครับ นี่มันเริ่มขึ้นแล้วนี่ แต่ว่ามีหญ้าก็สิ ยามแลงๆ คนงานเพิ่นก็สิมาหลกหญ้า มาหลกหญ้านำ ทั้งคนงานทั้งเจ้าของสวน ใช้ให้เป็นประโยชน์ นี่ไอ้ที่หลกแล้ว หลก อันนี้ก็ลังไม่หลก หลกแล้วนี่ หลกบ้างไม่หลกบ้าง เออ สวัสดีอู พี่เข้าสวนนี่แล้ว ตอนนี้เป็นชาวสวนเต็มตัวแล้ว หลังจากที่ไปสวนที่ชนบท แหล่เบิดไปเฮาอยู่พุ้น มาอยู่ดีแหล่นะก็เก่า ถืกใส่งานนะก็เก่า อยู่พุ้นนอนเว็นหมดมื้อ อยู่นี่นอนเว็นบ่ได้ เจ้านายด่า แม่นบ่เจ้านาย สวัสดีครับเจ้านาย
สวัสดีค่ะ
เตะเจ้านายจักบาทม่วนบ่วะ เตะ เตะบ่ โอ้ เดี๋ยวปาด เดี๋ยวก็แข้วร่อนพะนะ เดี๋ยวอย่าฟ้าววางซั่นสิ ถอให้ไปไกลๆ ก่อนนะ อีหยังวะ เฮ้ย เดี๋ยวแข้วร่อนว่าซั่นวะ อันนี้สลัด อันนี้จะปลูกอะไร ปลูกหอมอีกเหรอ โอ้ย ข่อยเสียดายป่าผักชีไว้บ่ทันเบิดซ้ำแม่นบ่นั่น
เสียดายทำไม ปลากินดีตาย
ปลาตะเพียนใช่ไหม เดี๋ยวอัน
ไปเกี่ยวหมูดิ มันปวดมันปวด
ถึงฤดูดอกกระเจียวออกนี่ เดี๋ยวสิมาไลฟ์สดให้เบิ่งอีกตอนดอกกระเจียวออก พู้นน่ะ ฟังพู้นละ แบบว่า แม่ปะปะปะ เอาไปหลายแล้วก็กินบ่เบิดดอก
ว้าย มันอ่อนซ้อนหัวบ่
ไผอ่อนซ้อน
ไว้นี่ละ
โอ้ย เอาไปเจ้าก็กินบ่เบิด บ่มีผู้ใดกินคือเก่า แต่ว่าบ้านข่อยกินดีดี คนบ้านข่อยแหม อยู่ทางชนบทแหม
โอ้ย เขาฮอดขาย
ก็ขายหั่นล่ะ ขายดีกว่าหมู่ซ้ำ ถามหาซุมื้อว่าซั่น เออ
จังว่าก็อยู่บ้านขายอยู่กับผมเนี่ย เขาเอาไปขายนะในบ้าน
แม่น อยู่ทางชนบทอะ โอ้ กินดีมาก
คือหมูนี่บ่
กินคือคน
ไปฮอดนี่นะ
ฮะ
เจ้าไปฆ่าหมูนะ
โอ้ ข่อยว่าหน้ามาหาเจ้าเลย มายามใดนี่ เจ้าใส่ข่อยโพดวะ
โอ้ย เดี๋ยวมันข่อยถือหัวบักจก
เจ้าเห็นบ่นี่ บักจกเด้นี่ ข่อยสิฟัวเอาจักบาทเด้
สองบักอะไรอยู่นี่
เอาบักใดนะ
บักแรกนี่บักจก
บักที่สองเด้
บักสองสิ
เออ บักที่แบกบักจกอยู่น่ะติ
บักที่แบกบักจก
งามอยู่ดอก อยู่บ้านนาดีๆ ไม่น่าหอบหวีไปทรมาน เดี๋ยวมื้อนี้ บูดเอ้ย บูด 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 มาหาพ่อดิ ฮะ บูดมา บูด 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 บูดเร็ว เร็ว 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 ไปไหน ไปไหน เร็ว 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 <laughs> เอา เอา ไปหาแม่หรือไปไหน มาเร็ว เร็ว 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 บูด เร็ว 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 เดี๋ยวพ่อพาไป เร็ว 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 ไปหาแม่ดีกว่า <laughs> อันนี้ของเพิ่นครับ สวนอ้อยกับสวนมัน สวนอ้อยกับสวนมัน สวนเจ้าของบ่นิยมปลูกมัน บ่นิยมปลูกอ้อยดอก มันราคาบ่ดี เมื่อย บ่ม่วนเสีย ทางพี้ม่วนกว่า สวัสดีเพื่อนจอย เอามาสวนโนนสะอาดแล้ว พู้น ย่างออกมาแล้ว ย่างออกมาจากสวน ไป ผู้เฒ่าไปปลูกกัน ปลูก หยังวะ ผู้เฒ่าไปปลูกกัน มันแก้ว ปลูกเสร็จแล้วล่ะ มาแล้วนาย มาแล้ว นั่น มามื้อวาน ให้น้องมาส่ง มาบ่ได้ดอก อยู่พี้เพิ่นก็มีแนวเฮ็ดอยู่ อยู่นี่เฮาก็มาก็ซอยเพิ่นว่าซะนั่นล่ะ อันนี้ก็พวกนี้ไถ พวกนี้คือแปลง พวกนี้คือเก็บเกี่ยวไปแล้ว แปลงนี้คือเก็บไปแล้วพอเก็บไปแล้วก็พักดินไว้สักคราวหนึ่ง แล้วก็เขาจะสิเวียนกันจังซี่ล่ะเวียนเวียนทำไปเรื่อยๆสิบ่เฮ็ดพร้อมกันเทื่อเดียวเด้ แต่เฮ็ดพร้อมกันเทื่อเดียวมันบ่ไหวดอกมันเอาขึ้นบ่ทัน ว่าสิลาไปบ้าน บ่ได้ไปจ้อยผมยากนำโควิด โอ้ยโควิด มันบ่เป็นตาย้านดอกเขารักษาได้แล้วโควิดมื้อวานนี่ อ้ายมาจากขอนแก่นน่ะ อ้ายก็ลงข้างทางก็จับหักคอมัน เอาตับมันมาก้อยกินอยู่ได้โควิดอ่ะ เคยกินมาก้อยโควิดอย่าไปย้านมัน ถั่วแห่ ตะเกียนอยู่แถวๆนี่ เฮาปลูก บักฮุ่งนี่ เนี่ยหลุมมันน่ะหลุมเนี่ยยังเห็นอยู่เลยเนี่ย ร่องรอย เฮาปลูกเป็น โอ้ หลายร้อยต้นน่ะบักฮุ่งอ่ะ บักฮุ่งบักพริก รวมกันโหเกือบพันน่ะปลูกอ่ะ ตายเบิด <laughs> ก็เหลืออยู่ดอกว่าเหลือ10-20ต้นพอได้กินหน่วยล่ะ พ่อตาเอาบักฮุ่งมันจะใส่มาเอ้ยบักม่วงมันจะใส่มาปลูกตายจ้อย มาปลูกแล้วบ่ให้น้ำมันตัวนี้ เนี่ยไปเบิ่งคนงานมัน ล้างหอมลอกหอมส่งก่อน เดี๋ยวให้เบิ่งแค่คราวหนึ่งเดี๋ยวก็สิบ่ไล่ละ เดี๋ยวก็สิอำลาละเพราะว่ายังบ่ทันได้กินข้าวกันเลย จากเจียต่อยนะครับ
ว่า ได้มาอยู่
เฮ็ดหยังกินน่ะ
จ้า หน่อไม้บ่มีแหนงเขาจะมาสั่งหมู่บ้านนี่ก็บ่ได้ แหนงมันก็ได้เห็นบ่แย่เป็นตาได้บ่แหนงมัน
โอ้ เบิ่งก่อน
เดี๋ยวถ้าเบิ่งกันพะนะ
แหนงมันบ่เอื้อแหนงมัน
<laughs> อยู่ข้างหลังเถียงนาหน่อยดิ
เอาแหนงมันก็ได้เห็นบ่ เดี๋ยวเราสิไปเลี้ยงเบิ่งให้
แหนงมันเอาแหนงเอาไม้บ่ดีๆแหนงเอาไม้แหนงเอาไม้
ว่าน แหนงมันหรือแหนงหน่อไม้
แหนงหน่อไม้
ตกลงแหนงมันหรือแหนงหน่อไม้
เพิ่นถามว่าแหนงมันหรือแหนงหน่อไม้ เพิ่นว่าเอาแหนงมันมันบ่มี
มีโคตรแหนงมัน
อันเอาแหนงหน่อไม้นั่นมีอยู่ จ้าจ้าจ้า ที่หอมโลนึงผักหอม2 โลวะเตี้ย